การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดน่านครับ โดยที่ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน สามพัน ผืน ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดน่านเป็นผู้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวจำนวน สามพัน ผืน โดยมอบให้ทั้ง สิบห้า อำเภอ อำเภอละ สองร้อย ผืนโดยมีทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยและทรงรับสั่งให้เตรียมความพร้อมและติดตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อป้องกันความเสียหายรวมทั้งให้ทุกภาคส่วนนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถและทันเหตุการณ์ด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ